กินนมแรงดีนะจ๊ะ
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรีดนมวัวกันนะคะ เราจะไปเล่นเต้ากันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าวิธีการรีดนมวัวเขาจะรีดกันยังไงไปกันเลยค่ะ ใจร้อนแล้วใจร้อนแล้วเดี๋ยวเราไปรีดนมวัวกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการรีดนมวัว
เริ่มต้นเราก็เอาวัวเข้าไปที่รีดแล้วก็ล้างเต้านมวัวให้สะอาดซะก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการรีดนมเราต้องล้างเต้าก่อนนะจ๊ะ แล้วก็นำเครื่องรีดนมวัวมารีด ซึ่งสมัยนี้เขาจะมีที่ช่วยรีดนมเราไม่ต้องมานั่งรีดนมเองแล้วนะคะ พอนมใกล้จะหมดเต้าเราก็ไปช่วยดึงนิดๆหน่อยๆก่อนที่นมจะหมดเต้าเนาะ
ไม่ต้องยุ่ง
ได้นมมาแล้วก็เตรียมนมมาเทใส่ถังเพื่อที่รถรับนมเขาจะมารับนมไป
จักกระเดียมจักกระเดียม เดี๋ยวยายเทเอง
อ้าวจับ ไงขึ้นสิเฮ็ดบ่น้อ
เทไปเลย นมสดๆจากเต้าสะอาดสะอาดเทใส่ถังไว้เลย
ไปเห็นคลิปเขาก็สิว่า โอ้
นมวัวที่ได้เวลาตอนเช้าเราก็จะนำมาต้มเพื่อที่จะเอาไว้ดื่มเอง ต้มกินสดๆหรือจะใส่กับโอวัลตินก็ได้นะคะ ซึ่งแก้วนี้ก็จะมีโอวัลตินด้วย แล้วก็จะเอานมสดนี่แหละต้มแล้วก็ใส่โอวัลตินไปเลย หรือถ้าเราจะไม่ใส่โอวัลตินหรือกาแฟเราก็ต้มกินเพียวๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล แล้วก็กินแบบนี้เลยนี่แหละค่ะ คือนมสดๆจากเต้านะคะ เห็นไหม เด็กๆก็จะมีโอวัลติน เราก็ผสมโอวัลตินลงไปให้นิดหน่อย ใส่กับนมวัวสดที่เรารีดมาจากเต้าและต้มแล้ว ส่วนขี้วัวเราก็เอามาตากแดดนะคะ ตากแดดให้แห้งแล้วก็บรรจุกระสอบ จะมีรถมารับนะคะ กระสอบละ 20 บาทนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาไปใส่ผัก เอาไปใส่พืชไร่พืชสวน พืชไร่พืชสวนก็จะงามนะคะ ซึ่งจะมีรถมารับกับที่เราไม่ต้องไปหาที่ขายยากเลยนะคะ สำหรับขี้วัวเขามารับกับที่ก็ 20 บาทค่ะ